ส่วนทางด้านของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเคลื่อนย้ายประชาชนในพื้นที่อำเภอบ่อไร่ออกนอกพื้นที่ค่ะ พันเอกณัฐพลวิเชียรวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 จัดกำลังพลจำนวน 5 นายพร้อมด้วยรถบรรทุก 6 ล้อเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอบ่อไร่ในการเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่จำนวน 100 คนเนื่องจากเป็นพื้นที่เสี่ยงอันตรายจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ส่งผลให้เกิดความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาให้ประชาชนชาวไทยได้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยและความดูแลของเจ้าหน้าที่รัฐต่อไป นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์รักษาสุขผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์อพยพพักพิงชั่วคราวในเขตชายแดนเพื่อให้กำลังใจประชาชนที่อพยพเข้ามาอยู่ชั่วคราวจากสถานการณ์ความไม่สงบฝั่งประเทศกัมพูชา ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ย้ำว่าสถานการณ์ชายแดนของจังหวัดยังคงเป็นปกติค่ะและทางจังหวัดได้เตรียมความพร้อมรับมือในทุกด้านพร้อมกับเน้นย้ำถึงความห่วงใยโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงซึ่งได้รับการดูแลเป็นพิเศษ ด้านพลตำรวจตรีพดุงศักดิ์ได้กล่าวนะคะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้จัดกำลังดูแลบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ที่ต้องอพยพออกมาโดยประชาชนสามารถแจ้งข้อมูลหรือขอความช่วยเหลือได้ที่สถานีตำรวจภูธรใกล้บ้านได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ขณะที่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรีระบุว่าสถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งในจังหวัดยังคงเปิดให้บริการตามปกติพร้อมเตรียมแผนรับมือกรณีฉุกเฉินอาทิการจัดทีมแพทย์พยาบาลห้องผ่าตัดคลังเลือดและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นโดยเฉพาะการดูแลกลุ่มเปราะบางเช่นผู้ป่วยติดเตียงซึ่งได้เตรียมสถานที่รองรับไว้อย่างเพียงพอแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรียังได้สั่งการให้นายอำเภอแต่ละอำเภอทำหน้าที่เป็นแม่งานหลักในการบริหารจัดการศูนย์อพยพโดยประชาชนสามารถติดต่อผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในพื้นที่ของตนได้โดยตรงและก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะคะมั่นใจในการบริหารจัดการของจังหวัดจันทบุรีและขอให้รับข้อมูลข่าวสารจากทางราชการเป็นหลักเพื่อป้องกันความสับสนและความตื่นตระหนกผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวทิ้งท้ายค่ะ